สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะครับต้อนรับเข้าสู่ Phol Talk ครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินนะครับ วันนี้ก็ มีสาระมาพูดคุยกับทุกๆคนอีกแล้วนะครับก็นี่เพิ่งไปข้างนอกกลับมานะครับทุกๆคนก็ไปทำธุระแล้วก็ กลับเข้าห้องมาได้สักพักหนึ่งครับฝนก็ตกนะครับแต่ตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วแดดออกแล้วตกได้ไม่นานนะครับก็ประมาณหนึ่ง ก็ บางทีอากาศมัน เปลี่ยนแปลงนะครับ ฝนตก ร้อน หนาวบ้างอะไรเงี้ยก็ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิด ไม่สบายได้นะครับเงี้ยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยอันนี้ผมมองออกไปนะ เนี่ยครับอันนี้คือหลังห้องเนาะ นะครับมันก็ แดดออกแล้ว คือจะ ในอากาศอย่างนี้นะครับที่มันมี แดดมีฝนมีลมทำให้เราภาวะที่แบบ มันก็เกิดไม่สบายขึ้นมานะอากาศจะเป็นโอกาสที่จะมันเป็นไข้เนี่ยมีสูงเลยทีเดียวครับ สิ่งหนึ่งที่ นึกขึ้นได้ตอนนี้เมื่อตัวเองมันรู้สึกมันจะเหมือนจะเป็นไข้นะผมนึกถึงอย่างหนึ่งเลยว่าตอนนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ออกมาแล้วคนนิยมกินกันเยอะนะครับนั่นคือ วิตามินซีครับ เท่าที่ดูในตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยที่ใน ร้านสะดวกซื้อ นะครับก็จะมีขายหลายยี่ห้อซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีน้อยยี่ห้อ เนี่ยอากาศอย่างนี้มันเลยทำให้นึกถึงว่าสุขภาพร่างกายเราเนาะบางครั้งมันก็ต้องมีสิ่งเข้ามาชดเชยเข้ามาช่วยซ่อมแซมหรือซ่อมบำรุงตัวเราด้วยนะครับผมก็เลยนึกถึงเจ้าวิตามินซีขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าในห้องของผมเนี่ยในตู้เย็นของผมเนี่ยมีวิตามินซีอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะค้นออกมากินนะครับ แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมได้วิตามินซีและเป็นวิตามินซีขวดนะครับที่เขากำลังนิยมกินกันอยู่ทุกวันนี้ครับก็เห็นว่ามีหลายยี่ห้อเนาะที่มาทำการขาย กันอยู่ก็มีให้เห็นอยู่หลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันแล้ววันนี้ผมก็เลยว่าจะมาพูดเรื่องของ เจ้าวิตามินซีขวดนี่แหละครับลาให้เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ นักนิยม กินวิตามินซีขวดนะตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทรนด์สุขภาพอีกเทรนด์หนึ่งเลยที่ กำลังได้รับกระแสดีแล้วก็มีผู้ผลิตหลายเจ้าเนี่ยทำออกมาขายมากเลยนะครับ มันคือ ขวดจุอยู่ประมาณอันนี้ก็เป็นอยู่หนึ่งยี่ห้อนะครับแต่ที่เห็นในตู้เมื่อสักครู่ ของผมมีหลายยี่ห้อนะครับก็ซื้อมาเก็บไว้ กินนะครับ มันก็เป็นวิตามินซีที่รสส้มนะครับจริงก็มีหลายรส120 มิลลิกรัมครับต่อ1ขวด ขวดนี้ก็ จิบ ทำให้เราเวลาเราออกไปข้างนอกเรากระหายน้ำ เรา เหนื่อยล้าอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้นะครับช่วยให้ ร่างกายเรามีความชุ่มชื่นขึ้นนะครับทีนี้ทำไม วิตามินซี ถึงมีการฮิต แพร่หลายจริงๆเรื่องวิตามินซีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพิ่งมาฮิตทำเป็นแบบขวดอย่างนี้นะครับมันก็มีก่อนหน้านี้เป็นทั้งแคปซูลนะ เป็นทั้งซองนะครับที่เป็นวิตามินซีแท้ๆเลยอะไรเงี้ยครับ มันก็มีออกมาเยอะและ ที่หลายคนก็คงจะเคยกินแล้วก็หมอหรือวงการแพทย์หรือพวกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยเขาก็ แนะนำให้เรากินวิตามินซี บ่อยๆนะครับเพื่อจะเป็นตัวสร้าง ภูมิต้านทานให้กับเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า <coughs> วิตามินซีเนี่ยมันมีประโยชน์หลักๆคืออะไร คือ วิตามินซีมันจะเป็นตัวช่วย ให้เกิดอนุมูลอิสระนะครับเป็นชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายอันนี้เป็นข้อมูลจาก อาหารและยานะครับของอย.นะครับแล้วก็ทางเกี่ยวกับกรมการแพทย์ที่เขามีระบุเอาไว้นะครับเขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยให้เกิด การเกิดอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนะครับเป็นสารอาหารที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากอาหารที่ทานเท่านั้น นะครับแล้วก็จะเจอมากก็คือในผักแล้วก็ผลไม้ทีนี้เราบางคนอาจจะไม่ค่อยได้กินผักและผลไม้มากเท่าไหร่นัก และเราก็ไม่รู้นะครับว่าผักและผลไม้ชนิดไหนที่มีวิตามินซีประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับ วิตามินซีขวดพวกนี้ก็เลยมาเป็นตัวเติมเหมือนเป็นอาหารเสริมนะครับเหมือนกับพวกวิตามินซีพวกแคปซูลพวกเป็นผงอะไรพวกนี้ มันก็จะมาเป็นส่วนที่ช่วยเติมให้เราได้นะครับ หลักๆเลยในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยมีกรด ascorbic acid นะครับเป็นวิตามินชนิดละลายในน้ำที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะครับ พวกอาหารก็บอกอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีก็พบมากในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว อย่างส้มแล้วก็มะนาวชนิดต่างๆ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผักหลายชนิดก็มีวิตามินซีอย่างเช่นพริก พริกมันเผ็ดใช่ไหมครับแต่ เขาก็บอกว่าพริกมันมี วิตามินซีนะครับแล้วก็มีพริกหวานบรอกโคลี มะเขือเทศ กะหล่ำดอก กะหล่ำ แล้วก็ถั่วฝักเขียว มันฝรั่งมันเทศและผักโขมอันนี้เป็นต้นนะครับเป็นต้นก็ลองไปหาข้อมูลดูเพิ่มเติมนะครับ ก็วิตามินซีเนี่ยทาง อาหารและยาเขาบอกว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลายด้านอย่างเช่นช่วยดูดซึมแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารเป็น ที่ทำให้เกิดต้านการเกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกายลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆแล้วก็ช่วยซ่อมแซมและส่งเสริมการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อ รักษาสมานแผล ยังมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคอลลาเจนให้หน้ามัน fresh อะไรเงี้ยให้ผิวพรรณสดใส เปล่งปลั่งนะครับ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือวิตามินซีเนี่ยป้องกันโรคหวัดได้อันนี้เป็นพื้นฐานเลยที่ทุกคนอาจจะเคยรู้กันอยู่แล้วนะครับ การดูดซึมวิตามินซีเนี่ยเขาก็จะ ในร่างกายระบบจะดูดซึมเข้าไปในปริมาณปกติอยู่แล้วที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้แต่ถ้าเรา กินวิตามินซีมากเกินไปนะครับในปริมาณมากเกินไปมันก็จะทำให้ เป็นสารตกค้างไหมเรียกว่าน้อยนิดนะครับที่จะมีผลต่อร่างกายมันก็จะถูกขับมาทางเหงื่อแล้วก็ปัสสาวะนั่นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของวิตามินซีนะครับเพราะว่า คนเราเนี่ยควรจะรับวิตามินซีประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์ตให้ดูด้วยแล้วกันแต่โดยสรุปคร่าวๆว่าในช่วง เอาแต่อายุ 14 ถึง 18 ปีเนี่ยชายก็ไม่น่าเกิน 75 มิลลิกรัมผู้หญิงก็ไม่น่าจะเกิน 65 มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็ในอายุ 19 บวก 19 ปีขึ้นไปเนี่ยผู้ชายก็ วันละ 90 มิลลิกรัมผู้หญิงก็วันละ 75 มิลลิกรัมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือวิตามินซีเนี่ย สำหรับคนที่สูบบุหรี่ ก็จะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ เรียกว่า มันไปช่วย ลด หรือว่าไปช่วยขจัดอะไรบางอย่างให้เราสำหรับคนที่ดูดบุหรี่นะครับ วิตามินซีเนี่ยกินช่วงเวลาไหนก็ได้เขาบอกเอาไว้นะครับว่าจะกินได้ทุกช่วงเวลา หรือหลังอาหารก็จะช่วยให้ มันดูดซับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้ากินวิตามินซีมากเกินไปอย่างที่บอก มันมีผลอะไร มันจะ ถ้าเกิดกินปริมาณสูงติดต่อกันเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดข้างเคียงได้ก็อย่างเช่นปัสสาวะบ่อยไม่สบายท้องปวดท้อง ปวดมวนท้องเสียอะไรนะครับก็เหมือนกับไปกระตุ้นการขับถ่าย ให้มันเกิดการไหลออกมา จุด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 ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมันเป็นข้อมูลทาง สาธารณสุขแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ที่เขามีเพราะฉะนั้นวิตามินซีเนี่ยทำไมวิตามินซีขวดอย่างในทุกวันนี้มันถึง มีความนิยมมากขึ้นแล้วก็มีหลายเจ้าผลิตออกมานะครับ คือที่เขามองเห็นตรงนี้คือกระแสในการดูแลสุขภาพเทรนในการรักษาสุขภาพเนี่ยมันก็ยังไม่เสื่อมคลายนะครับนอกจากการ เทรนในการออกกำลัง ในการวิ่งการเดิน การ burn ไขมันต่างๆนะครับการไปออกกำลังแบบ cardio หรือ จะเป็นการลดน้ำหนักการกินอาหารอะไรก็ตามเนี่ยที่มัน มีผลต่อสุขภาพการกินอาหารประเภท ผัก คลีนกินอาหารคลีนนะครับผักปลอดสารพิษ แล้วก็ จะมีอีกหลายๆอย่างนะ ที่ทุกวันนี้มันก็ออกมา มากขึ้นนะครับเขาเล็งเห็นนะทางตลาดเนี่ย ในแง่ของการตลาดเขาก็มองจุดนี้แล้วก็เอาความต้องการนะครับเอา demand คือความต้องการในผลิตภัณฑ์พวกนี้จริงๆก็น้ำส้มคั้นที่เป็นน้ำส้มคั้นสดที่เขาขายขวด15 บาท10 บาท15 บาท20 บาทที่เป็นขวดพลาสติกที่เราเห็นในตลาดนั้นอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่างพวกนี้ปริมาณมันจะดูน้อยนะครับ120 มิลลิกรัมหรือบางที่อาจจะมากกว่า อาจจะเป็น150 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็บอกว่ามันเป็น วิตามินซีถึง 200% อันนั้นก็ เราก็ไม่รู้แต่มันกินแล้วมันก็ได้รสชาติของวิตามินซีที่ทำจากส้มมั่งมันก็จะมีหลายรสนะครับแต่ผมเห็นว่ามันเป็นรสจากส้มมากกว่าอะไรเงี้ยไอ้ขวดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแพงหน่อยเพราะว่ามันมีต้นทุนในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ในการวางจุดวางขายแล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์มันก็เลยทำให้ดูมีราคาแพงถ้าเราอยากกินอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะกินสัก วันละขวด3วันก็ได้หรือว่า ยังไงก็ได้นะครับถ้าเรามีทุนเราก็กินได้นะครับเอา ขวด10บาทเป็นขวดน้ำส้มคั้นสดนั่นก็กินได้ก็ถือว่ากินวิตามินซีทุกวันและหรือถ้าเกิดใครมีสตุ้งสตังค์มากหน่อยนะครับก็ไปซื้อเป็นแบบวิตามินซีแบบแคปซูล ที่เป็นอยู่ในบรรจุในขวดอาจจะหลายร้อยหน่อยนะครับก็จะกินได้30วันอะไรเงี้ยกินทีละเม็ดเป็นวิตามินต้องเป็นวิตามินซีแท้ๆนะครับที่ทำออกมาขายมันก็ได้นะครับยิ่งตอนนี้ในเทรนในเรื่องของการตลาดนะสามารถสร้างมูลค่า ให้กับเจ้าของธุรกิจ มากขึ้น แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่ออกมาเนี่ย ก็แข่งขันกันสูงนะครับพอๆกับ ชาในยุคหนึ่งนะครับก็จะมีชาเขียว ออกมาก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะครับหลังๆนี้แรกๆก็จะมีอยู่1ยี่ห้อ2ยี่ห้อนะครับหลังๆก็จะมีชาเขียวหลายยี่ห้อตอนนี้ก็เหมือนกันครับเครื่องดื่มบำรุงกำลังอย่างอื่นอีกเหมือนกันอย่างพวก ไม่บอกเหมือนกันไม่บอกแล้วกันเอาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่เราเห็นในท้องตลาดก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็มาวิตามินซีขวดเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้ออีกเหมือนกันนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงบางทีเราเจอฝุ่นอยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพก็เจอฝุ่นเจอควันรถบางทีแดดออกมั่งอะไรบ้างเข้าห้องแอร์ออกแดดมาเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สบายตัว เราเกิดนั่นเป็นไข้ขึ้นมาได้นะครับก็ดูแลสุขภาพของผม เดือนหนึ่งจะได้กินสักขวดหนึ่งมั้ง ถ้าเต็มที่ก็คือหาผักหาอะไรกินนะครับที่ง่ายๆหน่อยก็ไม่ต้องเปลืองในพวกนี้แต่ก็จะมาบอกนะครับก็มาบอกในเรื่องของประโยชน์ของวิตามินซีว่าทำไมถึงมีการนิยมและมันมีความจำเป็นต่อร่างกายแค่ไหนก็สรุปว่ามันมีความจำเป็นต่อร่างกายนะครับที่เข้าไปช่วยเราเติมเต็มช่วยเราอุดช่องโหว่บางอย่างแล้วก็ไปสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายคือเป็นสิ่งจำเป็นที่ร่างกายต้องการอยู่แล้วนะครับวิตามินซีนี้นะครับเอาละครับทุกคนครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการ Phol Talk ในครั้งนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวมีโอกาสคงมาพูดคุยในสาระใหม่ๆนะครับ Phol Talk ครั้งนี้ก็เหมือนเป็น Phol Talk special นะครับที่มาได้พูดคุยเรื่องการผลิต คอนเทนต์เรื่องการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งนะครับก็มาคุยกันเรื่องสัพเพเหระในเรื่องทั่วๆไปตอนนี้นะครับก็ วิตามินซีขวดเก็บไปพิจารณาด้วยนะครับเอาละครับถ้าชอบ ในลักษณะนี้ก็ช่วย กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งครับ แล้วก็ช่วยแชร์เรื่องราวบอกต่อๆกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีแต่ความสุขทุกๆวันนะครับครั้งนี้ไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ